สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเคลียร์ของในตู้เย็นกันอีกแล้วค่ะ ขอเอาของเก่าเก็บมาทำก่อนเลยนะคะเต้าหู้กับเห็ดหอมค่ะ ต้องเอามาทำเมนูแล้วค่ะ ก่อนอื่นหญิงขอจัดการล้างเห็ดหอมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และหญิงก็จะนำเห็ดหอมมาหั่นๆแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเต้าหู้นะคะ อันนี้เรียกว่าเต้าหู้ขาวหรือเปล่าหญิงไม่แน่ใจนะคะ หรือเรียกว่าเต้าหู้กระดานคะ ใครรู้บอกทีหญิงจำไม่ได้ค่ะ จากนั้นหญิงนำเต้าหู้ลงไปทอดนะคะ หญิงจะทอดจนเต้าหู้เหลืองกรอบเลยนะคะเมื่อเต้าหู้เหลืองกรอบแล้วตักพักไว้ก่อนนะคะ วันนี้หญิงจะลองทอดเห็ดหอมดูด้วยนะคะ ใครไม่ชอบทอดก็ไม่ต้องทอดก็ได้นะคะ วันนี้หญิงจะขอทอดเห็ดหอมให้เขามีลักษณะแห้งๆเลยนะคะ เมื่อได้สีประมาณนี้แล้วหญิงตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ สีเขาจะออกดำๆหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ไหม้ค่ะ ต่อไปใช้กระทะเดิมเลยนะคะ เทน้ำมันพืชออกค่ะ หญิงยังไม่เปิดแก๊สนะคะ หญิงใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลมะพร้าว และน้ำเปล่าลงไปค่ะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ และค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเค็มเกินไปก็เพิ่มน้ำเปล่าได้ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำซอสออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ชิมรสดูสักนิดนะคะ ถ้าอร่อยแล้วใส่เต้าหู้และเห็ดทอดของเราลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี หญิงโรยต้นหอมลงไปปิดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัดเต้าหู้เห็ดหอม แบบฉบับหวานๆเค็มๆที่หญิงชอบกินค่ะ สีสันหน้าตาออกมาน่าทานเชียวค่ะ เราไปเตรียมเสิร์ฟเมนูนี้ของเรากันดีกว่าค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นของที่บ้านหญิงนะคะ ตอนนี้ของในตู้เย็นเยอะมากเลยค่ะ หญิงก็พยายามเอาเมนูของสดแล้วก็ของที่แช่ช่องฟิตไม่ได้มาทำอาหารก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้เมนูนี้มา เดี๋ยวยังไงเราไปชิมเมนูนี้กันเลยค่ะ หญิงก็จะลองชิมเห็ดหอมทอดดูก่อนนะคะ หญิงจะบอกว่าเห็ดหอมทอดแล้วมาผัดแบบนี้คืออร่อยเลยค่ะ ต่อไปหญิงก็ชิมเต้าหู้นะคะ คือจะบอกว่ารสชาติอร่อยอะค่ะ แต่ว่าแข็งและเหนียวมาก หญิงก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าซื้อมานานแล้ว หรือว่าเต้าหู้ชนิดนี้เอามาทอดแล้วไม่กรอบ เพราะว่าตอนทอดหญิงก็ทอดแบบอย่างกรอบเลยค่ะ ทอดแบบเน้นๆให้กรอบเลยค่ะ แต่ทอดออกมาแล้วคือเต้าหู้เหนียวมากค่ะรสชาติเมนูนี้ดีมากๆเลยนะคะ
ส่วน
หญิงแนะนำที่ต้องปรับปรุงคือเต้าหู้ของหญิงค่ะ
สิ่ง หญิงจะบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วฝืดคอมากๆเลยค่ะ
หญิงขอกินมาม่าซดน้ำร้อนๆให้คล่องคออีกสักหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หญิงบอกแล้วแม่ครัวก็มีพลาดกันได้นะคะ สำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ